บรรยากาศพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อตอน ใกล้สิเที่ยง 10 โมงปลาย
โอ้ยลืมเอาเข่าครับ สบายดีพี่น้อง
คือฮ้อนแท้เนาะ
สบายดีสุขุสุคนพี่น้อง มื้อนี้ครับมาซอยงานแจกข้าวพ่อบ่าวไข่คือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ได้ไปทางใดเบิดมื้อแล้วมื้อนี้
กินบ่นะกินยังเป็นหมู่เพิ่นนะ
เด้อป้าเด้อเด้อเด้อ
อืม
ใจเด้อเอาให้เพิ่นเอาข้าวปุ้นมาเด้อป้าเด้อ
เออเออเออ
เด้อเด้อเด้อ จะไปทางใดดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาบ่ได้
อืม
ว่ายาวกันแต่เช้าเด้อเนี่ย ถ่ายคลิปแน่จะเสิร์ฟข้าวเพิ่นนำ
เป็นลบงัวจักโต
หัวสองผู้ใด
อืม
หัวตึกแต่วาน
เทิกบ่
เล็กน้อย
อืม
ก็ประมาณน่องหนึงหั่นแหละ
อืม
สองตัว ประมาณน่องหนึงแต่ละตัวนะกับหมูตัวหนึงหมูแม่ใหญ่
อืม
100 กว่าโลหมูนะ แม่ยังบ่ได้ทอดได้นี่เนาะเดี๋ยวว่าเขาไปเบิ่งเขาทอดนะ
เอาน้องคุณน้องก็ทันเอามา
งานนี่มันแบบว่าคนทยอยมาพี่น้องเบิดมื้อแหละมาได้ตลอดมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ อืม ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย คือว่างานแจกข้าวพ่อบ่าวไข่ ใครแต่มีห่มพอได้ซนเนาะ <laughs> ถ้าแม่นบ่มีห่มโอ้
มาบอกใครมากินข้าวน้ำเบาดาวนี่ คนบ่มีหมูนี่เนี่ย
มา เออบ่มีหมู่กินนี่
คนบ่มีหมูกินเด้อเนี่ย
ทางนั้นก็เสี่ยงดวงผู้ใดเด้เนาะ
ไม่ใหญ่สอน
เออผู้ใหญ่สอนว่าอย่า
เอื้อยแม่มินนี่อยู่หัน
บ่ได้หยังดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งเขาซื่อๆดอก
ไม่มาหน่อยได้ปะ
ชนกัน
เออมันน้อยบ้าตัวนี้ว่าก็น้อย
ออกซะเนาะ
เออมันสิบ่อิ่ม
โอ้
<laughs>
ยังไม่ได้ชิมนะครับอะไรนะ
แต่ว่าหายันบ่อิ่ม
มาซีนำกันซะ
ใจครับใจ
เออเดี๋ยวพี่น้องมากิน กินข้าวนำกันไป
เอาใครมาพาบดาวกินเนี่ย
เออ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อันนี้มีทั้งต้มแซ่บ อันนี้ลาบขมอันนี้
อืม
เป็นเห็ดให้ซุ่มลุงบ่อยอันนี้ลาบซีนเนี่ยนี่
เพราะว่า ก็คือเพิ่นบ่หาทันให้กินดิบเด้ทางนี้
แม่นมีแต่ซุปหมดพี่น้องเอ้ย
แบบว่า สุกหมด มา
มามา
กินนำกันนี่มา
กลับมา
มาพี่น้องกินข้าว
อีกแน่จังกะถอยลง
สบายดีอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนเนาะ
อากาศร้อนอากาศร้อนพี่น้องเอ้ย เช้านี่นะคือบ่าวเอ้ยเออคือโอ้ยว่าย่อ
ยังมือทางนี้นะ
เออย่อเข่าย่อน้ำแขกมื้อนี้ก็โอ้ยอากาศดีแล้วว่ามื้อนี้
ย่านฝนตกเหรอ
เออบ่ใครจนหยัดฝนตกพี่น้องเอ้ย
ตกสิเว้นรถอ่ะ
อ๋อ
แล้วผัดจางจางกว่านี่
เข้าขนาดกลับ
แดดออกมาแทนฮะ
เข้าขนาดกลับแล้วบ่
หัวหน้าไปวงใดนี่ดิ สวนกับเจ้าอยู่
บ่ชวนนะ
โอ้ยันเพิ่นออกพี่ว่าจัก
อืม
ยันเพิ่นออกทางอันน้ำหัวคำพี่
อืม
ห้องขี่รถออกไปนี่เมื่อกี้นี่นะนี่ ห้องใดนี่ไหน
ให้โชคไปพุ่ง
หรือว่าโค้งไปพุ่นบ่หรือปั๊บบ่าวดาวเขามาวิทย์บ่จัก
ออกก่อนนะจะออก
บ่เจ้าจะไปเราจะไปหอดพุ่นเจ้า
เจ้าละเขามานี่ แล้วออกไปห้องใดนี่ได้พอ5 นาทีเลย
หอดแล้ว
อ่ะ
เราจะโคกพุ่นลงมา
แล้วออกไปนี่ขอยกระย่างเขามาขอยออกรถคลิปน้ำมองอันห่มมัน
เฮ็ดจะบ่มี
บ่
ออกความกันอยู่บ่
บ่มีขี่รถจักรบ่
คือจัก
โอ้ย ออกความกันนั่นแหละไปคนละเทื่อ ซุ่มหนัก
เทียบรถทางนี้เนาะ
ซุ่มรถใหญ่เพิ่นลงทางนี้บ่มีแล้วเมื่อทางนี้ไปสวนกันจักก็บ่มี
อืมแล้วหนักอ่ะ
เนี่ย
เราไปท่านได้ถอยออกเด้
อ่ะ
อืม
อย่าแล้วยังจอดรถอยู่เนาะ มาดาว่าเขามาพอดี
เปิดมาแต่เช้าพุ
บนน้ำ
กับบ่เช้าปานใดประมาณ9 โมงเนาะ
เอานำมันมาเห็ดยำบ่
ประมาณชั่วโมงหนึ่งคือล้างแหละตอนนี้ก็ประมาณ10 โมงพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดยำเอายำมา
มาคราวเดียวนี่ก็เบิด
อ่ะบ่ได้เฮิง
ยำ
4 5 3เสร็จ
คิวกันน้ำพัน
มากินยำกันนะ
แม่ <laughs> มันบ่ทันพี่น้องเอ้ยบ่ดาวมานะ
นั่นครับ
บ่ดาวสิมากินยำจักบาทก็น่าว่าซั่น เบิดแล้วบ่ดาวเอ้ย ข้าวเดียวหนึง
จักโลนะ
ยำนะ
70บ่ จะ10 โลบ่
เป็ด คือว่า10 โลแหละบ่รวมซุมลูกสองลูกชิ้นได้
คนมักกินได้ยำ
แม่นโอ้ขายดีขนาดพี่น้องเอ้ย
คราวเดียวมา
อ่ะ
คนรุ่นแล้วอยู่ ก็มาคเดียวเบิด
อ่ะตัก ข้าวเดียวนะซ้ำหนึ่งบอกว่า5 นาที สลาวนะก็บ่ทัน เบิดแล้ว
ร้านน่ะคือตักไปเลยเลย
เอาน้ำหวดเลยนะ น้ำย้ำหวดแล้วก็ไปเลยผ่านโลด
นั่นยังบุกู้นะ
ถามผู้ใดก็แซ่บว่าซั่น
ราคามันแพงได้ยำกูตุนทุนสูง
โอ้สูงได4 5 3นะก็โอ้งบหลายเติบอยู่นะหัน
อืม
แดดฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย เปรี้ยงเปรี้ยง
ขอบคุณจักโล
100 โลเนาะข้าวปุ้น100 โล เพิ่นพากันเฮ็ดวานนี่ก็พาเฮ็ดแล้วก็พากันซิม แซ่บอยู่เพิ่นว่าข้อยก็ บ่ได้ชิมจ้ะว่าเอ้า
เอาบริษัทท่านได้กินเลยฮะ
อ่ะ แล้วก็หาก็ได้มาซิมยำน้ำชุเพิ่นบ่ได้และกินข้าวมาแต่อัน นาหวาข้อยก็ได้ลงไปขึ้นเฮือนอ้าย
เพื่อนพี่น้องบ่
โดย เฮือนพี่น้องเบิด
อืม
800,000 ปลายพุ่นนะฮะ ยังบ่ทันได้แล้วอ้อยังบ่ทันได้สมบูรณ์
ดังนี้ ดังนี้แล้วว่าเจซีมาถ่าย
จะว่าแม่นบ่จัก
แม่เราจะเคลื่อนมันเอาวะ
อยากคือๆบ่โอ้ยจันแม่นแล้วซะ
แม่ดัง
ณทางเข้านี่บ่ดาว
วัยรุ่นอยู่เจ้าของเฮือนน่ะ
กะบ่รุ่นไปได้แล้วก็ประมาณ40ปลาย ลูกแล้วนะวัยรุ่นนี่แหละลูกแล้วก็ได้
ขี่ดีแม็กคันดำหั่นแหละ
เอ็กซีรีส์นั่น
เอ็กซ์ดีคันดำ
ของลูกแล้วนั่นนะ ดีแม็ก X Series ว่านนี่ก็พ่อเพิ่นอยู่ปากซองว่านนี่ก็เพิ่นเอารถเข้าไป ให้สร้างแหวงเบิ่งน้ำยาเอให้ก็พอดีเห็นกันแล้วก็ทักทายกัน ล้มกันเทิงเติบจะได้แยกย้ายกัน
ลูกอายุประมาณเท่าไหร่
สาว
9 ปี
หากได้เมียแล้วหากเราได้เมียแล้ว
ได้เมียได้ลูกเลย
ได้เมียได้ลูกแล้ว
หาเงินเก่งเนาะเขาเจ้ากัน
โอ้ย
วัยรุ่นหาเงินเก่ง
มันอยู่ที่ สองฝ่ามือคือเขาว่าเลยเนาะ ยังก็เขาเจ้าห้องอะนะ บ่ให้ค่อยวัฒนานะ อยู่ที่ปัญญาแล้วก็ยังก็เขาเจ้าว่าอะนะค่อยว่าบ่เป็น
น้ำแข็งมา
อยู่ที่มันสมอง อยู่ที่มันสมองแล้วก็สองฝ่ามือ แม่นความ คำสุภาษิตเพิ่นเว้าพี่น้องเอ้ย
ไอ้กินบ่เบิดแหลหอเด้อ
มันอยู่ที่มันสมองแล้วก็สองฝ่ามือ
อันนี้ความจริงได้
ห่อ
สิปะ
ห่อบ่กล้าแล้วรถวันนี้
อีหอมเมื่อหายปะน้ำ
คันห่อมาให้น่ะ
ห่อรถ
เมื่อ
กล้า เอาอยู่ใครว่าให้ไปห่อเอง
บ่แล้วนี่แหละนี่ห่อได้นี่แหละ
บ่ดาว
เอาละ
บ่ดาวยอมคือกันได้ไปเอาเองนี่
ปุ่นเสียมาให้ใหม่ดอก สัญญาณกับบ่มีพี่น้องเอ้ย
คนหลาย
บางแล้วนี่นะ
โอ้ยบ่หลายกะหาตื้ออยู่เนาะระบาดเมื่อวานนี่ก็โยนออกไปให้ลงอยู่พู้
บางแล้วได้บ่ดาวเนี่ย มันสัญญาณบ่จักดีแน่ยันนี่นะ
มันบางแล้วเอ้ย
มื้อเช้านี่ป๊าดบ่ดาวเอ้ย
เจ้าเป็นคนหลายบ่
ข่อยขึ้นมาแต่นว่าโต๊ะน่ะบ่มีบ่อนว่างเลยนะเต้นสองอันนะ โต๊ะตั้งโต๊ะนั่งนี่นะเต้นนะบ่มีบ่อนว่างเลย
คนหลายดีมื้อเช้า
สี่แถว
เพิ่นมาตอนเช้าเนาะ
ตื่นมาแล้วแบบ
เขาจะมาโลด
นี่แหละบาดจะเฮานะ
มาแล้วได้ไอ้เข็ก
แบบงานดองเลยเนาะเขาเจ้าเฮ็ดนะ
บาดจะเฮา
คือมาตอนเช้าหลายๆแล้วบัดนี้ก็ยามแลงก็ดำน้อยเนาะ
บางวันนี้
เดี๋ยวนี้บ้านเฮานะ
มีแต่บ้านอื่นนะประเทศนี้ บ้านเฮาน่ะถือว่าหมดแล้วเนี่ย
บ่หักบ่พื้นว่ามาแต่เช้าอะไร ระเบาขึ้นมานะระเบาขึ้นมานะเริ่มย่อแขกแล้วระเบาขึ้นมาบอกว่าสิไปอัน
อันเขาสิไปนวานะ
สิไปนหวานเริ่มย่อแขกแล้ว
เริ่มย่อแล้ว
อืม
เฮือนทางใดเฮือนน่ะ
ฮะ
ทางลงหาจุป้า บอกให้ทางลงหาจุป้า เนี่ยนะ
เฮือนหลังจะไปขุดนะ
นี่แหละนะทางเข้านี่แหละในแคมป์อันกองหินกองทรายเขาเจ้าขายนี่เด้ ทางเข้านี่โลดซ้ายมือทางตะเวนออกขาเราไปนะ
เบิกป่าเลย
เขาจะเบิกป่าโอ้ยเป็นเติร์ดแล้วชั่วโมงนี้ กี่โอ้ยมันดงใช่ป่ะ
ลังบักใหญ่เนาะบ่เด้อโอ้
นี่พอขึ้นมา
ลูลาได้เฮ็ดบ่ฟ้าแล้วนะ
ฮะ อะไร
พอครูบาขึ้นมาเลยเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ซิลิโคนก็ไปซื้อจากว่า
ฮะ
ห้างกระดาวกับบ่มี
หยัง
ซิลิโคนมา
ซิลิโคนติดถาดนะ
หาสายมั้ง
มีบ่จ้าหันปัตตาหรือทันใดแล้ว เตรียมไว้ได้อเฮ้ย จักหน่อยนี่เพิ่นไปเก็บดูกแล้วเนาะ บ่ายๆน้อยๆนี่นะบ่ายโมงนะ
ท่านอยู่ยิงน้ำหลัง
เออแม่นอยู่
เอาตักของหมออ้ายนะฮะบ่ได้ยิงเลย
เออ วางโจรอาละวาดนะเขาเจ้าบ่ได้เอาลงบ่
ฮะ
วางโจรอาละวาดนะเขาเจ้าบ่ได้เอาลงบ่ ถาดอ้ายเจ้านะ
ลง ปลายมันจะลบ
เออ
โจรอาละวาด
เอ้ยโจรอาละวาดสิว่าบ่จอมธาตุแถววัดนำบ่ได้ยั่งบ่ได้เว้ย
มันหักบ่ตกนะมันหักลบ
โจรจักคน
โจรผู้เดียว
ที่เขาเอาไปไว้นั่นนะ
แบบว่ามันเอ็ดลงอยู่นะ
เออมัน
ค่าเล็กตัวเสียบลงเด้อ
มันเอียงซื่อๆมันบ่ได้ลงฮอดพื้น
สาวบ่ฮู้แล้วสาวไปจับขึ้น
เออ
ตั้งไว้เดี๋ยวว่าตั้ง
เราว่ามันเอียงซื่อๆลมพัดเราว่าแล้วเนาะ
เอาบ่ฮู้ได้เนาะ
แต่โจรอาละวาด
แม่นโอ้เสียหายหลายนะ
เขาก็อันนั้นคือกันเขาก็ เฮ็ดอยู่ ที่พวกเจ็บทั้งหมดของหมอหั่นแหละ
เออ16 17ถาดพอได้บ่ดาวเอ้ย
แตกละเด้
แตกซะ
ซ้อมเฮียเบิด
เป็นอะไรถูกนี่
เอาเล่าเหรอ
อันตรายนะ
นอนเดึกขึ้นเลยอยากนอนพี่น้องเอ้ย
ทางบ้านเฮายังบ่เห็นแต่ เงินผู้บ้านกลมกับเงินตลาด ว่าบ่
แมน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  ยังสองหั่นแหละ เบิ่งช่วยกันนี่แหละเฮาก็ได้บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย เบิ่งช่วยกัน
คุณอะไรพี่น้องเอ้ย
ถอยแล้ว
ไปเลย เรื่องพี่